เอานะครับ สวัสดีครับผมกับพวกผม newzkung กับการ review เกม Attack on Titan นะครับ เดี๋ยว มันพอดวะ โอเคครับก็เกมนี้เป็นเกมจากเว็บไซต์ ชื่อว่า fenglee dot com slash game slash aog เดี๋ยวจะทิ้งไว้ข้างใต้ description คำอธิบายใต้คลิป นะครับ ก็ เราจะเล่นเป็นตัวละคร ใน Attack on Titan ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นมิคาสะเป็นเอเลนหรือเป็นใครกันแน่ครับ ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ มันจะมีบอกว่าอะไร กดหนึ่งสองสามเพื่อเรียกตัวละครได้ด้วย กด L เพื่อเพื่อเลือกเลเวล กด A เพื่อ Camera Type Change ได้กด C เดี๋ยวก็ไม่รู้เองว่าจะเป็นยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม default ว้าวคืออะไรเดี๋ยว default ได้ แล้วไง ไงวะ ว้าว คือ หืม เดี๋ยว ไหนเปลี่ยนตัวละคร แล้วนี่ใครวะ นี่เหมือนใช่เอเลนป่ะวะ อันนี้ใคร อีไอ้นั่นนะชื่อชื่ออาอะไรอย่าง <laughs> ใช่ป่าวะเดี๋ยว ชื่ออะไรวะ น่าจะเป็นอามินนะ ใช่ป่าวะ แต่ผมอยากได้เป็นมิคาสะ มิคาสะใช่ไหมตัวนี้น่าจะใช่ ใช่ป่าวะ <laughs> ใช่แหละเออ ไหนดูซิว่ามีกดปุ่มอะไรได้บ้าง ก็มี อันนี้คือขึ้นลงซ้ายขวาปกตินะครับ left shift เพื่อกระโดด แล้วก็ control เพื่อหลบ อืมเดี๋ยวลองดูซิ left shift เพื่อกระโดด อ่า กระโดด <laughs> โอ้ สูงมาก นี่หลบ โอ้เย่ หลบแบบหลบด้านข้างหลบอย่างเท่ครับ โอเค แล้วก็มีปุ่มอะไรบ้างวะ มี F เพื่อล็อก F F F นี่ล็อก เหมือนว่าเราจะมองไปข้างหน้า <laughs> ไม่ใช่มั้ง ล็อกสักอย่างหนึ่งโอ้โห ไททัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กด A เพื่อกดแล้วกด C เป็นมุมกล้อง โอเค นี่คือไททันนะครับ ไททัน ไททันโง่ๆที่ โอ้โหเหี้ยน่ากลัว ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว ที่โอ้โหมันมาละ มันจะมาละ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเหมือนกับในไททัน เอ้ยเหมือนใน นี่กล่องเลยวะเอ้า อ้าตายแล้วอ่ะ เหมือน <laughs> ยังพูดไม่เสร็จเลยอ่ะ โอ้โห แหลกเป็นชิ้นๆนะครับ เหมือนใน <laughs> อีหานี่ลมทับนะครับ คือเหมือนในเหมือนใน Attack on Titan ก็คือจัดการที่ด้านหลังของมัน นะครับ เดี๋ยว reset กดไงวะ กด T ครับ ก็ reset เริ่มเริ่มเกมใหม่ จะมีเวลาเหลือ มีไททันอยู่ในข้างบนเขียนว่าไททันมีสามสองตัวนะครับ แล้วก็มีเวลาเหลือ มีเวลาตาม ก็คือเรามีเวลา ไม่ใช่มีมีเวลาเดมันจะบอกว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่ในการฆ่า นะครับ โอเค กด Q เพื่อดึงเรา Q กับ E ก็คือซ้ายขวาดึง ให้กระโดดเข้าไปข้างบนได้ครับ <laughs> ยังไม่ชินกับปุ่มเลย อ่า เราจะรอจังหวะเอ้ยกดผิด จับไว้แล้วดึง โอเค เดี๋ยวนะมันปุ่มอะไรบ้างนะ N เพื่อ salute นะครับ N คืออะไรวะไหน ทำเท่ครับ N เพื่อทำเท่ครับโอเค กด R เพื่อเปลี่ยนดาบได้อ่าเปลี่ยนดาบโอ้โอเคถ้าเกิดดาบมันไม่คมก็เปลี่ยนได้อ่าเราจะลองโจมตีนะโจมตีฟันฟันท่าพิเศษอ่า โอเคครับ อย่ามองฉันนะเซนซี่ฉันจะไปฆ่าเธอ มันมันมาแล้วสูงกันไปปะ เอาตัวตัวง่ายๆกันโอ้โหมัน น่ากลัววะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่ากลัวคิว เพิ่งรู้ว่าความว่าโอ้ เว้ยเพิ่งรู้ว่าความรู้สึกของไททันเอ้ยของ มีคศาสตร์คนอื่นเป็นยังไงบ้างตอนนี้แหละ โคตรร็อกเลยอะ ดึงฟัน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 หนึ่งเมตรหลังมันสิบเมตรเอาสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วเดี๋ยว โอ้ยโอ้โหแทงตูดแทงตูดแทงตูดฟัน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 ตูดไม่ได้เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งโดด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 ตาย ตายเลยอ่ะเจ็ดสิบแปดวิอ่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอย่าเพิ่งซิวิ่งจะ เจาะมันดึงดึง ฉันจะไปฟันฟันหลังมันฟันหลังมันฟันฟันให้ถึงนี่ถึงนี่ถึงนี่ถึงอ่านั่นแหละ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 ล้มแล้วไปแล้ววิ่ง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 อ่าวิ่งไปขึ้นมาจ้องหน้าหน่อย เอ้ยก็กลัวเอ้ยอย่าอย่าอย่าอ่ะตายเลย ยากนะเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ เอาตัวเล็กๆก่อนแล้วกันนะผมไม่มีตัวใหญ่ข้างๆว่ะ และกล่อง เหลืองๆนี่มันคืออะไรกันแน่นะ เดี๋ยวค่อยๆย่องได้ไหมค่อยๆย่องค่อยๆย่อง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหันมา อย่าเพิ่งหันมานะ กระโดดเอาสะอาดเอา เฮ้ยติดอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นหรือเปล่าไม่เห็น ไม่เห็นก็กระโดดฟันฟันฟัน ฟันยากว่ะเดี๋ยว อีตัวใหญ่อยู่นี่ด้วยโอ้ไม่โดนจ้ะเกือบไปแล้วไง โดนโดนฟันฟันนั่นแหละนั่นแหละอ่าหนึ่งตัวอ่าค่อยๆไปอีตัวใหญ่ติดอยู่ตรงนั้น <laughs> มาไม่มาไม่ถึง ค่อยๆไปนะครับค่อยๆโอ้มันหันมาอ่ะหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนค่อยๆหลบโอ้โหมันเดินมาด้วย เออเออปีนกำแพงอ้าวโอ้ยข้างหลังมาเลยเมื่อไหร่เดี๋ยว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  ขึ้นไปดิปีนแปงปีนปีนขึ้นไปดิเฮ้ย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 กดรัวแล้ว ปีนไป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 โอ้โหโอเคโอเคขึ้นไปนี้เออขึ้นไปอ่าโอเคมีที่แล้ว โอ้โหอืมตัวใหญ่แม่ง เดี๋ยวนะไปไหนดี สามสิบเอ็ดตัวปีนเกาะขึ้นไป โอ้โหทำท่าดูท่ามันดูท่าเดินมันกวนตีนชี้หายเลย เอ้ย <laughs> ทำไมท่าเดินคุณคุณกวนตีนขนาดนี้จ๊ะ ไททันที่ไหนเนี่ยมันเยอะเหลือเกินมันล้อมแล้วเนี่ยมันล้อมแล้วอ่ะมันล้อมแล้วไปดีกว่า อ้าไม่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 เละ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 จะตายเลย มันยากงี้วะ เดี๋ยวควบคุมยากมากเลยเดี๋ยวยังไม่ชินอ่ะ อ่าขึ้นไป ค่อยๆขึ้นไปมีคาสะเราเทพอยู่แล้ว <laughs> มีคาสะ จัดการไปฟันหลังมันเลย ฮือโอ้ my god ตายแน่เลยตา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 ยกดมั่วแล้วเนี่ยกดมั่วแล้วไม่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 อย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่า เดิน อ่าค่อยปีนไปโหแม่งกี่เมตรแล้วตัวเนี้ย สิบห้าเมตรได้มั้งสามสิบเมตรเนี่ยโอ้ยเยอะ เยอะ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  มันฆ่ายากอย่างนี้โอ้เกือบโดน ขึ้นไปฟันฟันฟันเอาไม่โดน ฮึบ โคตรมั่วตอนนี้โคตรมั่วมากเลย ขึ้นไปหลัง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 โอ้โหกระเด็นเลย อ๋อสู่ความว่างไกลโห ตาย เหลือแต่ขา หัวอยู่นู่น โอ้ยอะไรนั่นนะ เดี๋ยวขอลองกล่องดิกล่องมันเป็นไรวะ กล่องในกล่อง มีปุ่มวิ่งไหมเนี่ยปุ่มวิ่ง ไม่มีอ่ะเขียนไม่ไปช่างมัน ลุยต่อเบย ลุยต่อเบยฟันดิฟันอ้าวเฮ้ยอะไรวะเอากล่องหาย เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาเอ้ยอย่าเพิ่งฆ่าตาย เล่นยากจังเลยแต่น่าสนุกอ่ะ <laughs> ยากจะสนุกอ่ะค่อยๆไปอ่ะครับเดี๋ยว เดี๋ยวคงชินนะครับ <laughs> เดี๋ยวคงชินอ่ะ แรกๆก็มั่วๆไป ปีนไปปีนไปนั่นแหละดึงเข้าไปเคลื่อนที่แบบสามมิติขึ้นไปกระโดดสิเฮ้ยเออนั่นแหละโอ้โห ตัวใหญ่ไปนะ ขอเล็กๆก่อนนะ เล็กโอ้โหมีหมัดด้วยอ่ะ โอเคอ่าโอเค ฟัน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 กดนั่นเอาไม่โดนเอาเวรกรรมอยู่อยู่ดงมันแล้วโดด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 หลบก่อนเออ โอเคเริ่มเป็นละอ่าโดดไป กดค้างไว้เพื่อคงสภาพของเชือกสามมิติของเราไว้ ใช่ป่าวะ เดี๋ยว จะลงมาแทงมันยังไงดี ลงใส่หัวมันเลยถอยหลังเดินถอยหลังแล้วก็ลงใส่หัวมันแล้วก็แทงแทงแทงโอ้ยไม่โดนแทงอีกไม่โดนเฮ้ยแทงสิแทงนั่นแหละเยี่ยมไปต่อวิ่งวิ่งวิ่งเพิ่งโดนอย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่งโดนปล่อยปล่อยปล่อยอ่า อ่ามาใช่ไหมมามาโอ้โหเต็มเลยสามตัวไม่เอาโอ้สี่โอ้เยอะโอ้เยอะไปก่อนแล้วไปแล้วไป bye bye จ้ะ ไม่มีหันหน้ามาหันหลังไงสิโอ้ยตามมาเพียบเลยอ่ะ โอ้โหปีนขึ้นไปปีนไปปีนก่อนปีนก่อนแล้วก็ปีนไปตึกนึงตึกนึง อ่าโอเคตั้งโอ้โหมันวิ่งมาอีกแล้วไอ้ตัวตัววิ่งท่าท่าแปลกๆเนี่ยโอ้ยเต็มเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยทุกตัวมองไปที่ฉันอ่ะฉันไปไหนดีอ่ะ โอ้โหเวรกรรมละตกมาตรงนี้โอ้ my god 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 โอเคปีนไปอ่า ขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปโอเค อือหือ โอ้โหทุกตัวตอนนี้ทุกตัว มาหาฉันหมดแล้ว ฉันน่าทำไงดีฉันเพิ่งฆ่าตัวเดียวเองนะ ทำไมต้องมาใจร้ายอย่างนี้ด้วยอ่ะ ไงดีวะ แม่งใหญ่ชิบหาย <laughs> ใหญ่โคตรๆอ่ะโอ้โห โอ้ตอนนั้นหลบอยู่ อ่ามันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วปีนไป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 โอเค โอเคพึ่งอย่าพึ่งโอ้ my god โอ้ my god เต็มเต็มเบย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  ตาย ชิ อย่างนั้นก็รอดสองทีวะอ่ะ อุตส่าห์ได้สกอร์ตั้งสามร้อยยี่สิบหกแล้วอ่ะโอเคนั่นขอเปลี่ยนด่านนะครับ L โอเคเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเป็นในโอ้โหเราอยู่ในกำแพงครับในโซนของ โรสวอล <laughs> ไม่รู้มั่วจำชื่อยังจำชื่อไม่ได้เลยเพิ่งดูเมื่อกี่วันเอง วิ่งไป โอ้อันนี้ดูดู แมปเปลี่ยนไปนะครับก็ ยังเล่นมิคาสะเหมือนเดิมเพราะเราชอบมิคาสะ น่ารักอ่ะมิคาสะน่ารักอ่ะ อยากรู้จังเลยถ้าเกิดเล่นเป็นเอเลนจะแปลงร่างเป็นไททันได้ป่าว อยากลองดูอ่ะเดี๋ยวขอขอตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ มีสิบห้าตัวไหมอันนี้ง่ายกว่าเหรอ น่าจะเล่นอันนี้ตั้งแต่แรกนะ มา ค่อยๆเห็นยังวะไม่เห็นนะมันโง่ตายจะเห็นได้ไงเนอะเนอะเนอะไททันเนอะไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่เห็นแต่มันตามมาด้วยไหมมันตามมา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 รู้ว่าเห็นจ้าเขาล้อเล่นเฉยๆนะตัวเอง เฮ้ยหันหลังสิเฮ้ยไม่หันหลังแล้วท่านจะตีมันเธอยังไงอ่ะ โอ้โห ต้องเล่นอย่างนี้เลย มา เจาะหลังมัน เจาะหลังมันสิเฮ้ยเจาะหลังมึงอ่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 ะเข้าใจปะเนี่ยโอ้ยจะจับจะจับเข้าจะจับจะอย่าแดกอย่าแดก โดนแดก <laughs> โดนไททันแดกอีกแล้วอ่ะ เออไม่ไม่ง่ายเลยครับ มันไม่ง่ายเลยเกมนี้ มันยากเลยแหละบอกตรง แต่ชอบนะกราฟิกอะไรแบบเนี้ยแปลกๆเลยอ้าอย่าตกอย่าตกอ๋อติดเอาเอาโอเคติดอ่าเดี๋ยวเขาเปลี่ยนตัวละครนะเปลี่ยนเป็น ไม่เอาอ่ะ เอา อันนี้ใช่ใช่บอกว่า ใช่เอเลนบอกว่า มาลองดู เอเลนจะแปลงร่างเป็นเป็น ไททันแล้วไปฆ่ามันนะครับ ว่าแต่กดปุ่มไหนว่าแปลงร่างเป็นไททัน เจริญพร ค่อยๆไป ดึงยึดอึ๊บโอเค เราจะไปฟันหลังมัน <laughs> มันควบคุมยากกว่าเอเลนวะ เดี๋ยวมันไม่ติดเลยวะ ฟันฟันแทงทะลุแทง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 เอ้าไม่โดนนะ เออสามมิติปึ๊บฟันฟันไม่ใช่ฟัน ไม่โดนอ่ะ ยกไปถึง ข้างบนเอาเฮ้ยเชื่อมกับข้างบนมันดิเชื่อมกับตูดเชื่อมกับหลังมันดิหันหันหน้ามา ฉันรู้โอ้ยโอ้ย ตีหลังทำไม ตีหลังตัวเองด้วยอ่ะ มันก็โอ้โหมันควบคุมยากไงวะตัวไอ้นี้ โคตรไวอ่ะ โอ้โหระยะระยะระยะในการยิง เชือกสามมิติต่ำมากเลย คุณพระคุณเจ้าเดี๋ยว อันนี้ก็คุมยากว่ะ เฮ้ยเพิ่งสังเกตว่ามันเมื่อเราว่าไอ้เครื่อง มันเหมือนว่ามันข้างล่างซ้ายตรงกลางล่างอ่ะมัน มันมีหมดด้วยใช่ไหมพลังงานอ่ะ ใช่แน่ๆเลยวะ ชิบหายแล้วแต่ไม่เป็นไรเราก็ตายก่อนอยู่ดีอ่ะจริงปะล่ะเอ้ยเอ้ยเงยกว่านี้ไม่ได้หรอโอ้ยไม่ไม่เอาละ ยากเหลือเกิน จะฆ่ามึงตรงตรงหน้าเลยนะ มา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 ไม่โดนหรอกนะไม่โดนหรอก เทพอ่ะจะบอกให้เทพนะเออเป็นไงล่ะเทพล่ะเทพปะล่ะ เอเลน่าเอเลน่า วิ่งไปสิเออนั่นแหละไหนตัวที่สอง อันนี้ตรงตรง นี่มันคลังนี้คลังคลังหรือเปล่า คลังแสนนี่นะ แต่เราไม่ใช้ <laughs> ผมมีมีตัวใหญ่ๆว่ะ เห็นหมดแล้ว <laughs> เห็นหมดแล้ว หยุดก่อนหยุดก่อนโคตรจะกระโดดสูงมากเลย อึ๊บมาอย่ากินนะจ๊ะฉันไม่อร่อยนะจ๊ะ ไม่หันหันหน้าสองตัวต้องจัดการตัวหลังก่อน ตัวนี้ก่อนอ่า ไปขึ้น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 ไปเออนั่นแหละฟันฟันฟันนั่นแหละนั่นแหละสองตัวแล้วโอ้เยเค โอเคขึ้นไปโอเคนะครับโอเคขึ้นไปดิขึ้นไปขึ้นไปเออนั่นแหละแล้วก็สลัดมีดทิ้งเพราะว่ามีดเก่าแล้วกดไหนวะกดอะไรวะลืมเดี๋ยว อ่าปะอ่า สลัดมีดทิ้งเปลี่ยนมีดใหม่มีดใหม่แหลมคมกว่าเยอะ มา อย่าเพิ่งเพิ่งยังไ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 ง ตายแล้วอ่ะ อ่า เออไททัน ขอสาปแช่งมึงให้มึงไม่มีไข่ตลอดไป อาเมน โอเคกับการรีวิวเกม Attack on Titan ก็ขอจบแค่นี้นะครับพวกผม newzkung ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็เป็นซากไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย